แล้วเขามีเหตุผลด้วยอ่ะแบบว่าเออเพราะว่าแบบน้องแบบมีสองคนน่ะแล้วคือเขาทดลองมาแล้วว่าเขาไม่สามารถแบบเซิร์ฟสองคนได้เขา
น้องพีไม่มีสองน้องพี
เขาน้องพีไม่มีสองน้องพีน้องพีเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะน้องพีก็ต้องดูคนนี้วันหนึ่งวันหนึ่งก็ต้องก็ดูคนนี้น้องพีไม่สามารถจะแยกร่างมาแล้วขนาดนั้น
งานยุ่งมาก
แยกร่างออกมาอย่างเงี้ย
งานยุ่ง เกิดมาจากว่าถึงรอบที่ออยจะต้องไปจ่ายค่าฝากไข่
อืม
คือน้องเอลซ่าที่นางยังอยู่ในช่องแข็ง เราก็เออยังรักษาเขาไว้อยู่แล้วก็ไปจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็คุยกันว่าเออนี่ถึงจ่ายตังค์แล้วก็เลยไปหันไปถามเขาไงว่าเออน้องพีเนี่ยมีน้องแช่ตู้เย็นอยู่ ตอนตอนบอกน้องพีอ่ะน้องพีเขาบอกว่าเขาไม่เอาใช่ไหมแต่บอกพี่ทีพี่ทีก็บอกไม่เอาแต่บอกแต่น้องหนาวมากเลยนะลูกน้องอยู่ในช่องแข็งแบบหนาวมากแล้วพี่ทีก็บอกเฮ้ยก็ได้
แต่เมื่อวานนี้เราก็ถามพิธีนะพิธีบอกว่าอะไรอ่ะพิธีก็บอกว่าแม่เขาก็ไม่เอาเหมือนกันเขาไม่อยากมีน้องแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา คงเกินละเกินกว่า
ทุกวันนี้ก็สุดทานทน
<laughs>